ซื้อมาตั้งนานแล้วขี้เกียจอยู่นั่นละ วันนี้ได้เลิกแล้วครับ จัดพวกเขาไปทำหน้าที่ ที่ดีหรือไม่ดี เดี๋ยวรู้ครับ สวัสดีครับ ผม pek นครนะครับ คนมีหนวดกวดวิชา Tech and Lifestyle สโลแกนใหม่เพิ่งตั้งกันเมื่อเช้านี้เอง ส่วนสโลแกนที่เพจก็เพจ pek นคร คนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับ และวันนี้เราจะมาเจอกับเจ้านี่กันนะครับ Microlab Multimedia Speaker รุ่น M860 นะครับ เป็นลำโพง 5.1 นะครับ ขนาดเล็ก ราคาย่อมเยานะครับ ราคาอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท 2,000 เท่าไหร่ดูราคาณเวลานี้กันที่ภายใต้รายละเอียดของโพสต์นี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีการจัด bundle กับตัวของ decoder ด้วยนะครับ ถ้าท่านซื้อตรงจากผมนะครับ pek นครนะครับ และผมซื้อเจ้านี่มาทั้งๆที่ผมมีครับ วางอยู่ นะครับ นี่คือตัวของ ลำโพง Microlab X15 รุ่นเก่านะครับ สินค้า มีของนะครับ ของรุ่นใหม่ แต่เป็นรุ่นเก่า เอ๊ะ ฟังงงๆไหม ใช่ครับ ถูกต้อง ท่านฟังถูกแล้ว เป็นของ แบบเก่า แต่เป็นของใหม่ มีวางจำหน่ายด้วยเหมือนกันในราคาพิเศษนะครับ ถ้าท่านสนใจก็คลิกซื้อได้เหมือนกันเนี่ยผมแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ผมขายเพื่อนไปเขาชอบเลยนะครับ เสียงดีถึงแม้จะไม่เอารุ่นใหม่ไป เอารุ่นนี้ไป แต่เสียงก็โอเคเลยครับ เพราะตัว sub เขาใหญ่นะครับ sub เขา8นิ้วนะ อ่ะ sub ของตัว X15 แต่เรามาตัว M860 กัน M860 นี้ผมทำ unboxing ไปแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวนะครับ แล้วก็ลองต่อให้ท่านดูนะครับว่าถ้าเราจะต่อเขาให้เป็นเสียง 5.1 โดยผมจะใช้เจ้าซอสที่เป็นตัวของ Smart TV LG ตัวนี้นะครับ Smart TV LG มีแอป Netflix อยู่ปล่อยหนังจาก Netflix มาเข้าตัว Decoder จาก Decoder Decode ออกมาเข้าตัวของลำโพง M860 นะครับ แยกซ้ายแยกขวาแยก center แยกซ้ายหลังแยกขวาหลังกันไปเข้าและ sub กันไปนะครับ แล้วแต่ ให้ฟังไม่นานนะครับ นี่กันเข้าเรื่องกันเลยนะครับ ในเรื่องของ port ด้านหลังของตัว sub ของเขานะครับ เพราะตัวของ sub นี้นะครับ ขนาดของ sub ตัว sub เนี่ยนะครับ ผมให้ดูก่อนตัว sub แสงให้แสงสะท้อนมานะครับ นี่ตัว sub หันทางด้านข้างนะครับ ขนาดของ sub ว่ากันตามสเปคเนี่ยผมดูเลยก็ซับวูเฟอร์ 5.25 นะครับ Magnetic Shield นะครับ Satellite 2.5 5 ตัวนะครับ ตัว sub ดอกขนาด 5.25 นะครับ ก็เล็กกว่าตัว 3 5.1 นะครับ รู้สึกรุ่นนั้นจะเป็น 6 นิ้ว ตัวนี้ 5.25 นะครับ และก็แน่นอนครับพูดไปครับเหงื่อมานะครับ เดี๋ยวอาจจะมีน้อยเกิดขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวผมจะ เปิดพัดลมนะครับร้อนครับอ่ะมาต่อกันดีกว่าครับไม่เป็นไรครับอากาศเริ่มเย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับดูนาฬิกาก็ได้ครับ4 โมงจะ5 โมงแล้วนะครับนี่ถ่ายทำช่วงเย็นนะครับก็ พูดอย่างเนี้ยไม่ต้องเปิดพัดลมกันเหงื่อออกก็ฉับซับเอานะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของขั้วต่อของเขาก่อนนะครับตัวของเขานะครับพอเราจะดูหนังในระบบ 5.1 นะครับโดยใช้เจ้าลำโพงตัวนี้ที่เป็นลำโพง 5.1 เขาเป็นแค่ลำโพงนะครับย้ำก่อนนะครับสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเสียงโฮมเธียเตอร์นะครับเขาเป็นลำโพงอย่างเดียวนะครับก็คือทำหน้าที่รับเสียงเข้ามาแล้วขยายตัวนี้นะครับตัวของภาค power ภาคขยายของเขาจะอยู่ที่ตัว sub นะครับอยู่ที่ตัว sub ตัวนี้แล้วเขาขยายสัญญาณเสร็จเขาก็จะส่งสัญญาณออกมานะครับเราก็ต่อกับตัวของลำโพงเนี่ยมันก็เกิดเสียงขึ้นมานะครับแต่สิ่งที่จะเอามาขยายนะครับสิ่งที่จะเอามาขยายถ้าเป็นระบบเสียง 5.1 มันต้องผ่านภาคที่เรียกกันว่าภาค decoder ก่อนและ decoder นั้นถ้าเป็นราคาประหยัดก็เจ้าตัวนี้ครับ decoder 5.1 นะครับที่ผมจำหน่ายอยู่นะครับก็ราคา 1,500 บาทนะครับก็แต่แล้วแต่ช่วงจังหวะนะครับอาจจะมีการ bundle อาจจะมีการลดราคาเป็นพิเศษก็ลองสอบถามกันมาดูผ่าน Line แอดที่ให้ไว้ในคลิปของโพสต์ในรายละเอียดของโพสต์นี้แหละครับตัว decoder ตัวนี้จะทำหน้าที่เอาสัญญาณดิจิตอลนะครับเอาสัญญาณดิจิตอลของเราเนี่ยมาทางเขานะครับมาเข้าเขาแล้วแปลงออกมานะครับ ถอดรหัสก่อนเป็น 5.1 แล้วก็ convert จากดิจิตอลเป็นอนาล็อกนะครับแล้วปล่อยออกมาทางช่องนี้เราก็ต่อให้ถูกนะครับต่อมาเข้าช่องของเขาแล้วเสียงก็จะโดนขยายออกไปที่ลำโพงของเรานะครับนั้นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ด้วยนะครับถึงจะเป็นเสียง 5.1 แท้นะครับถ้าไปต่อกับเขาแล้วต่อขาวแดงเข้าเขาเนี่ยจะเรียกว่า 5.1 เทียมนะครับจะเป็นการสร้างแบบเสียง surround เทียมซึ่งมันจะฟังไม่เด็ดขาดนะครับ วางไว้ก่อน เรามาดูกันที่เรื่องของลำโพง satellite ของก่อนลำโพง satellite คือลำโพงขนาดเล็กของเขาเนี่ยนะครับลำโพง sub ไอตัวนี้เรียกลำโพง sub ไอตัวนี้เรียกลำโพง satellite เรียกตัว satellite นะครับก็คือคล้ายๆดาวเทียมนะครับวิ่ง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 ลอยไปได้อย่างเงี้ยนะครับ เขาจำลองมาว่าเป็นลำโพงดาวเทียมนะครับทีนี้เจ้าลำโพงตัวนี้ ถ้าดูหน้าตาของเขาที่ในกล่องที่ท่านได้ไปหน้าตาของเขานะครับจะเหมือนกัน5ตัวฟูฟุบเหมือนกันนะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือตัวสายสัญญาณครับมันจะมีอยู่2ตัวนะครับที่สายมันจะมัดใหญ่นะครับ เนี่ยที่ผมทิ้งไว้ให้ท่านดูนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะครับสายมัดใหญ่ก็คือมีความยาวครับแล้ว เขาคืออะไรเขาก็คือช่องที่ตัวของสัญญาณนะครับลำโพงของช่องสัญญาณ surround นะครับช่องสัญญาณคู่หลังนะครับคู่หลังซ้ายกับคู่หลังขวาแล้วแต่ท่านจะเอาตัวไหนไปวางซ้ายวางขวาเลยนะเพราะเราต้องดึงสายไปอยู่ด้านหลังของเรานะครับการจะดูหนังในระบบ 5.1 ลำโพง surround ต้องอยู่ด้านข้างหรืออยู่ด้านหลังนะครับ จะไปวางกองกันอยู่ข้างหน้าเนี่ยถึงท่านจะเครื่องเสียงท่านจะ 5.1 ถูกต้องแต่เสียงมันจะฟังไม่มีมิตินะครับ เราต้องจัดคู่ของคู่หลังก็ไปไว้ข้างหลังหรือด้านอย่างน้อยก็ด้านข้างนะครับ ส่วนของอีก 3 ตัวนะครับเขาจะเป็นสายสั้นๆอย่างนี้นะครับ ก็ยาวประมาณเท่าไหร่ไม่รู้ผมเคยวัดอยู่ในคลิปนะครับ ก็นี่คือคู่หน้านะครับ คือ center และก็คืออันนี้คือคู่หน้าซ้าย คู่หน้า left center แล้วก็คู่หน้าขวาเท่ากันหมดนะครับ แล้วเดี๋ยวท่านจะจัดนะครับ ก็อยู่ที่พื้นที่ที่ท่านจะจัดวางนะครับ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้ของผมนี่ก็อยู่ประมาณแผ่นนี้แผ่น 1 3นะครับ 6 6 6 3 18 ประมาณ 2 เมตรนะครับ 2 เมตร 3 เมตร ก็ผมว่าห้องประมาณสัก4คูณ3เนี่ยจะสวยนะครับ เจ้าตัวนี้ชุดนี้จะ ระยะสายน่าจะพอได้นะครับ นี่คือตัวของลำโพง Z ของเขานะครับ ทีนี้มาลำโพง sub นะครับลำโพง sub เขาทำหน้าที่ 2 อย่างนะครับ เป็นตัวซับวูเฟอร์ด้วยคือเป็นตัวที่เล่นเสียงที่เรียกว่าจุดหนึ่งนะครับ เล่นเสียงต่ำลึกเป็นพิเศษนะครับ ที่ตัว decoder ถอดออกมาที่เขียนว่าช่องตัวของSW นะครับ ช่องซับวูเฟอร์เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็น sub ด้วย และทำหน้าที่เป็นภาคขยายในตัวของเขาด้วยนะครับ ดังนั้นเขาจะรับภาระค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ถ้าท่านต้องการ ปรับปรุงระบบก็ซื้อ X3 2.1 ไปก็ได้ไปเป็นคู่หน้านะครับ ก็จะมีการปรับปรุงเสียงมากขึ้นนะครับ อันนั้นพูดไป แต่ถ้าเอาประหยัดก็เอาแค่ตรงนี้ก่อนก็เขาทำหน้าที่อย่างที่บอก2นะครับ เพราะฉะนั้น ในเรื่องของ sub ก็เป็นลำโพงนะครับ ส่วนในเรื่องของ amp นะครับเขาก็จะรับหน้าที่ในการเป็นภาคขยาย เราก็ดูตามช่องต่อเนี่ยนะครับ ช่องต่อของเขานะครับ มันจะมีช่องต่อที่เรียกกันว่า audio input นะครับ ช่องต่อ 2 ช่องนี้ซ้ายขวาขาวแดงเฉยๆนะครับ ขาวแดงเฉยๆ ช่องบนสุดนะครับ ตัวนี้ รับตัวของสัญญาณที่เป็นสเตอริโอนะครับ ถ้าท่านมีโทรศัพท์และท่านจะมีแจ็ค 3.5 to 2 RCA ท่านเอามาต่อตรงนี้มีอันตัวนี้ไม่มีบลูทูธนะครับ ท่านเอามาต่อตรงนี้ท่านสามารถเปิดเพลงในโทรศัพท์แล้วให้ดังที่เขาได้ หรือท่านจะใช้ตัวของทีวีก็ได้แต่ต้องผ่านตัวของ DAC นะครับผมมีสินค้าอยู่เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูก็ได้นะครับ ตัวของ DAC 192/24 นะครับ จะทำให้ท่านได้เสียงที่มีความละเอียดสูง เสียงสเตอริโอนะครับ ก็ผ่านจากเจ้าตัวนั้นมาเข้า 2 ช่องนี้ได้นะครับ นั่นคือช่อง Audio Input ที่เป็นสเตอริโอของเขานะครับ ส่วนอีก 6 ช่องนะครับเนี่ยนะครับเขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ตาก็ จะเป็น front นะครับ center front นี่ก็คือ คู่หน้านะครับ คู่หน้าขาวแดงก็คือซ้ายขวานะครับ ตัวสีดำนะครับ จะเขียนว่า cen นะครับ ก็คือต่อกับช่องลำโพงที่ท่านให้เป็น center ตัวสีส้มเขียนว่า HW นะครับ ต่อกับลำโพง ต่อกับสัญญาณจาก decoder ที่เขียนว่า SW นะครับ ตัวของ surround นะครับจะมีขาวกับฟ้าก็คือซ้ายขวานะครับ ก็ surround left surround right ธรรมดา surround left มันจะเป็นสีขาวนะครับ ส่วนสีฟ้าก็เป็น surround right นะครับ ต่อดูชื่อหน่อยนะครับ ตอนต่อนะครับ ตอนต่อนี่คือที่เอาสายสัญญาณเข้ามานะครับ แล้วก็ ขอเวลาไปเช็ดเหงื่อครับทีนี้ตรงส่วนของ sub ยังมีขั้วต่ออีกชุดหนึ่งครับขั้วต่อ RCA นะครับขั้วต่อลักษณะนี้เรียกขั้วต่อ RCA ก็คือขั้วต่อ 5 ช่องนี้นะครับ ก็เป็นขั้วต่อที่ให้เราต่อกับลำโพง Satellite ของเรานั่นแหละครับ ตัวของลำโพง Satellite ของรุ่นนี้จะเป็นขั้วต่อ RCA นะครับลำโพงโดยทั่วไปถ้าเป็นลำโพงแบบซื้อขาดซื้อต่างหากนะครับเขาจะมีขั้วต่อ ขาวแดงของเขานะครับคือขั้วต่อบวกลบของเขานะครับ เราต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กขนาดอย่างนี้เขาไม่แยกอย่างนั้นมาให้นะครับเขาทำเป็น RCA มาให้นะครับ เราก็เพิ่มความสะดวกนะครับ แต่ก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นเท่าไหร่ในการที่เราจะ หาลำโพงอื่นมาใช้ทดแทนอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พวกอย่างนี้ก็ยากนะครับ เพราะตัวลำโพงของคอมส่วนมากตัว impedance เขาจะต่ำนะครับ เพราะ impedance ต่ำเนี่ย ลำโพงทั่วไปมันจะ impedance สูงกว่านะครับ เดี๋ยวตัวของ ตัวแอมตัวอะไรเนี่ย ถ้าเราเอาลำโพงที่วัตต์สูงๆมาให้เขาขับเนี่ยก็อาจจะขับไม่ไหวนะครับ เสียงอาจจะออกมาไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเสียถ้าเดี้ยงไปเนี่ยส่วนมากลำโพงพวกนี้ก็คือต้องซื้อใหม่นะครับ ต้องมีแยกขายกันหรือเปล่า ตัวรุ่นนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าตัว X15 ก็จะมีตัวของลำโพง Z แยกขายนะครับ ถ้าตัวนี้ไม่พังซะก่อนนะครับ ถ้าตัว M ของ X15 ก็ไม่พังอ่ะ เนี่ยนะครับขั้วต่อ5 5ขั้วต่อนี้เราก็ต้องต่อให้ถูกกับช่องของตัวลำโพง Z ที่เราออกแบบไว้ว่าผมจะต่อเลยนะครับ แต่ให้ดูอะไรนิดนึงนี่คือ decoder อีกแบบหนึ่งของผมนะครับ ที่เป็น ตัวอะแดปเตอร์ของเขาไม่ใช่อะแดปเตอร์ปลั๊กไฟ 5 โวลต์แล้วก็เป็นไฟ ออกมา 1 แอมป์นะครับ แต่จะเป็น สายแบบ USB นะครับ ใช้กับหัวชาร์จโทรศัพท์ได้ ตรงนี้ป้องกันเรื่องของอะแดปเตอร์ที่ไม่มีคุณภาพไปได้นะครับ เพราะผมเจอสินค้าตัวของ decoder หลายรุ่นนะครับ ถ้าท่านซื้อระวังนะครับ จากร้านที่ไม่ได้ทดสอบให้ท่านเนี่ย ท่านจะเจอเสียงจีไปด้วยนะครับขณะผมทดสอบยังเจอก็ไปหลายตัวเลยนะครับ บางทีเราตอนเรา test เอ๊ะมันก็ไม่เกิดเนี่ยพอไปที่ลูกค้าก็เกิดก็มีการเปลี่ยนแปลงกันไปนะครับ เปลี่ยนกันไปนะครับ นี่ผมจะใช้ตัว decoder แบบนี้นะครับ แล้วก็ ตัวสายของเขานะครับเขาจะให้สีมาแล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกด้านหลังของเขาก็ต่อสีให้ถูกนะครับ
ก็สีดำอะไรแบบนี้ท่านก็ต่อไปนะครับ ด้านหนึ่งก็ ไปต่อเข้าตัวของ sub นะครับด้านนี้เราก็ต่อเข้าตัวของ decoder นะครับ ถ้าวางตั้งมันมีความไม่มีส่วนตัวขึ้นมาแน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้มันจะบังตัวของจอทีวีนะครับถ้าท่านใช้ตรงนี้นะท่านอาจจะต้องวางไว้ด้านใต้นะครับหาที่วางที่มันเป็นแบบเหมือนชั้นใต้ที่วางนะครับ แต่เลยให้ดูนะครับนี่คือขาตั้งลำโพงของผม ขาตั้งลำโพงนะเป็นไม่ได้แย่นะเป็นได้ไหมครับ วางไว้ แล้วก็ ไปวางไว้นะไป ยังไม่พอ center นะครับ center วางไว้เยอะหน่อยนะครับ center วางไว้เยอะหน่อย หาพื้นที่ในการวางให้มันใกล้ๆนะครับ
อ่ะการต่อเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเรามา test สัญญาณกันนะครับผม อันนี้ให้เข้ากล้องหน่อย center อยู่ลึกขึ้นมานะครับ ตามคลิปนะครับอ่ะต่อกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงกันดูนะครับ ผมจะปล่อยสัญญาณออกมาจากตัวของ เดี๋ยวผม test สองอย่างครับ ฟังเพลงนะครับ ลองต่อจากโทรศัพท์ หรือต่อจากตัวทีวีที่เป็น YouTube ลองให้ท่านลองฟังเสียงดูนะครับว่าเสียงของเขาจาก YouTube เป็นยังไง จากตัวอย่างของ Netflix เป็นไง และถ้าเป็นไปได้ก็จะให้ลองฟังเสียงที่เป็น 5.1 จาก Netflix ดูนะครับ ผ่านตัว decoder นะครับ ครับผมต่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับ และ test สัญญาณเรียบร้อยแล้วด้วยในเรื่องของ 5.1 นะครับ ทีนี้ผมจะลองส่งเพลงจากตัวของโทรศัพท์มือถือเข้าไปที่ตัวเขานะครับ เขามีสายมาให้นะครับ สายแจ็ค 3.5 to 2 RCA ในกล่องมีแถมมานะครับ ท่านไม่ต้องไปซื้อหาจัดมาพร้อมนะครับ และให้ลองฟังเพลงที่ผมไม่ค่อยได้ฟังบ่อยแล้วครับ เพลงนี้แค่ฟังทุกวัน ผมเร่งเสียงนะ รีโมทครับ นวดนวดนวดอันนี้มันเป็นโหมด 5.1 ครับ เดี๋ยวผมเลือกก่อน ไม่เลือกนะครับ มันจะไปโหมด 5.1 คู่หลังดังด้วย อันนี้ผมไม่ดังแต่คู่หน้านะครับ ดังแต่สเตอร์ 2.1 นะ แต่จริงๆซับวูเฟอร์แนะนำให้วางพื้นนะครับ เพราะว่าวางบนโต๊ะอย่างเงี้ยมันจะกระพือ ท่วมนะครับ เสียงท่วมก็ปรับ เขามีปรับเพศได้นะครับ ยาวไปครับ ยาวๆไป ต่อไปอย่างนี้นะนวดลำโพง อ้าวดีเจมา แต่เพลงพวกนี้ต้องตัดนะครับแตกแล้วครับ รีวิวสไตล์ pekนครนะครับ คนมีหนวดกวดวิชา Tech and Lifestyle นะครับกับผมเรื่องของการลดความอ้วนกันด้วยนะครับ และก็เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมว่ากันไปนะครับ ในเรื่องไลฟ์สไตล์ครับ อย่าทำตัวแก่ครับ ถึงจะแก่ก็อย่าทำตัวแก่ผมนี่46แล้วนะครับป่ะ นี่ลำโพง 2,000 กว่าเลยเนี่ยดูดังดิ เพื่อนบ้านด่าแล้วครับเดี๋ยว ต้องตัดต้องตัด อันนี้เราไม่กลัว เราห้ามเปิดเรื่องเสียงดังขนาดนี้
บ่ต้องอยากให้เขาไม่ดีเขาอายบ่เอาชีวิตเสียงน้องอายเอาภาษาเราฟังนุ่มๆของภาวนาสาธุเธออย่าบอกแค่เด้อ ต้องโชคดี นะบอกให้ไปให้ไปให้น้ำไปซา นะบอกให้ลาให้ลาให้ลา บ่สนใจเราสาวสาวมองหาเอาจะได้ก็ได้ตัวผู้สาวไหนใจเราสาวซัวเขามาตัวให้อายตายใจ ไปให้ไปให้น้ำไปซา ก็บอกให้ลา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 กันไป เป็นกับบอกแค่ก็แล้วแต่บ่
หรือว่าเป็นระดับเสียงที่มีความดังสูงนะครับ อยู่ในช่วงนี้เนี่ยอันตรายเลยนะครับเนี่ย นี่เปิดเร่งเร่งมากเลยนะครับเพื่อนบ้านจะด่าแล้ว ลองฟังเพลงที่เป็นเพลงร้องบ้างดีกว่านะครับ เพลงร้องก็ต้องหาเป็นนักร้องใต้ดินหน่อยนะครับ เพราะว่า นักร้องดังๆ เดี๋ยวจะเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์อีกนะเอาเพลงนี้แล้วกันนะครับนี่ผมชอบฟังเหมือนกันเพลงนี้นักร้องใต้นะครับ ภาคอื่นก็อย่าว่ากันนะครับ เพราะว่าผมพอเพลงภาษาอื่นฟังถ้าไม่ดังมากๆ ก็จะไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงร้องบ้างครับ เธออายใครไหมที่เป็นแฟนฉัน
กระจอกคนธรรมดาเดินดินจะขอบอก
มาสนุกกันนะครับ
สงสัยที่อยากถามเธอ เธออายใครไหมที่เป็นแฟนฉันเดินจับมือฉันเธออายใครไม่อาจดูไม่ดีใครมองไม่โกแต่เล่นออกไปไม่ได้ขี้โม้ ถึงว่าเราจะดูไม่โก้จะไม่โง่ที่มารักเรา
นี่ นะครับ นี่คือ
ไม่รักไม่
สเตอริโอของเขานะครับเดี๋ยวเรามาฟัง 5.1 เรามาฟังจาก YouTube และเรามาฟังจาก 5.1 ดูนะครับถ่ายทำตั้งแต่ 4 โมงเย็นตอนนี้แสงเริ่มจะหมดแล้วครับต้องใช้แสงจากโคมไฟช่วยประกอบเลยนะครับอ่ะหน้ามันจริงๆเราจะมาลองฟังเสียงจาก YouTube ดูนะครับผมจะให้ลองดูตัวอย่างไหนเห็นโผล่มาตอนนี้กำลังดังเลยนะครับ Aquaman นะครับเดี๋ยวผมให้ลองให้ดูตัวอย่างจาก YouTube ของ Aquaman ลองฟังเสียงของเขานะครับเสียงนี้จะไม่ผ่านตัวของนี้แล้วนะครับจะผ่านตัวของสาย optical มา decode ที่ตัวของ decoder 5.1 ของผมนะครับซึ่งเขา decode ได้ทั้งตัวของ YouTube ที่เป็นสเตอริโอแล้วก็เดี๋ยวถ้าเป็น Netflix เนี่ยเขาจะสามารถ decode ตัวของ 5.1 ของหนังที่เป็น 5.1 ได้นะครับลองฟังเสียงที่เป็น อันนี้ก่อนนะครับตัวของ YouTube นะครับ YouTube ที่เป็นสเตอริโอนะครับ Aquaman Trailer 2 นะครับ เสียงที่ดังอยู่ตอนนี้ ปิดนะครับนี่ จะ
Should have been.
เพิ่มเสียงจากตัวทีวีไม่ได้นะครับต้องเป็นลำโพงของเรา
A son of the land and a son of the seas.
ใครยังไม่ดูนี้แล้วนะครับ Aquaman
I always knew you were special.
ยังกระดูอวตารภาคใต้สมุทรนะครับผม ดูแต่ว่าผมจะไปจัดวันจันทร์เนี่ย
You are part of something deeper.
ฟรีดังๆเลยนะครับเพลงนี้ ดูไว้ดูไว้นะครับดูไว้ลองฟังนะครับดูไว้นะครับ เพลงแรปใต้ดินนะครับโอ้โหโคตรแรงนะครับ คำร้องนี่ผมว่าแรงมากคำร้องแรงมากน้องแรงมากน้อง ยอดดังนะครับตัวน้องคนนี้ดังโอ้โห
ทำอะไรก็ได้กูไม่ได้ขอตังค์ใครหามันด้วยตัวเองกูทำให้แม่ภูมิใจเพลงกูเปิดทุกทีนะให้มันเตือนมึงไว้ You know me มึงก็รู้กูใคร
YouTube ได้
Ballin' yeah I'm ballin' yeah มึงดูไว้ Yeah you know me yeah you know me มึงก็รู้
เนี่ยครับก็คือจาก
Ballin' yeah I'm ballin' yeah
ฟังได้มีปัญหาอยู่แล้วนะครับใครจะชอบเปิดเสียง
พยายาม พยายาม
สเตอริโอจาก YouTube เนี่ยได้นะครับได้นะครับ
ถึง กูต้องผ่านโชคชะตา
เรามาปิดท้ายกันที่หนัง 5.1 เลยดีกว่านะครับ
มันไม่เกี่ยวที่กูได้มา
มันก็มืดค่ำแล้วนะ ที่เป็น 5.1 แล้วนะครับ test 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 เวลาท่านดูหนัง 5.1 เนี่ยอย่าคิดว่าตัวของ ลำโพงจะต้องดังลำโพงหลังจะต้องดังพร้อมกันทุกครั้งกับคู่หน้านะครับมันแล้วแต่จังหวะของฉากนะครับ นี่แล้วแต่นะครับ
I can't wait for backup.
เป็น 5.1 แล้วนะครับลำโพงถ้าท่านต่อ 5.1 เส้น 5.1 ได้ถูกต้องตัวเสียงพูดเนี่ย จากลำโพง center ตรงนี้ center ผมวางไว้ตรงนี้นะวางไว้ต่ำกว่าตัวของจอทีวีนะครับ หนังเรื่องนี้สนุกนะครับ Spectron เนี่ยCG อลังมากเลยสนุก น่าตื่นเต้นนะครับยิ่งดูด้วยตัวของระบบเสียงชุดใหญ่ของผมนะแต่ตัวนี้ก็นี่ก็คือนั่นแล้ว
Why is there a fair in the grocery area?
เนี่ยมาแล้วครับ ตัวอย่างไว้นะครับ ผม ว่าคือ
Man, I'm not out here to be friends. I need to know if I pop up that you got my back.
คนที่เริ่มต้น เล่น นะครับคนที่เริ่มต้นเล่นโฮม เธียเตอร์เนี่ย
Can't hide it, Warden. Humans have physical talent.
ปล่อยนะ ครับ คนที่เริ่มต้นเล่นโฮมเธียเตอร์เนี่ยนะครับกับเจ้าชุดนี้นะครับยิ่งถ้าต่อกับตัวนะครับคนที่ เริ่มเล่นโฮมเธียเตอร์ไม่เคยเล่นโฮมเธียเตอร์มานะครับมีงบจำกัดแต่ต้องการอย่างสมมุติว่าต้องการก้าวกระโดดจากการที่ว่าเราเคยเล่นแค่สเตอริโอเนี่ยนะครับแล้วเปลี่ยนมาเป็นระบบเสียงแบบโรงหนัง 5.1 นะครับเป็นระบบเสียงเบื้องต้นของโรงหนังนะครับโรงหนังยุคนี้เขาอาจจะพัฒนามาเป็นระบบ 7.1 ระบบเป็นระบบที่เป็นchannel เพิ่มขึ้นแล้วแต่ พื้นฐานเลยของตัวแผ่น DVD ที่วางขายอยู่ในตัวของเซเว่นหรือว่า ร้านขายตัวของแผ่นทั้งหลายนะครับที่เป็นแผ่น DVD นะเขาจะเป็นพื้นฐาน 5.1 เนี่ยแหละครับแล้วก็ตัวของ Netflix นะครับที่ท่านเห็นเป็นสมาร์ททีวีและมีแอป Netflix เนี่ยเขาจะปล่อยเป็น 5.1 มาให้นะครับพวกนี้ แค่นี้ก็พอที่จะทำให้ท่านได้อรรถรสขึ้นเพิ่มขึ้นไปอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะตัวของเสียงของเขาจะมีการแยกหน้าแยกหลังแยกซ้ายแยกขวามีเสียงพูดอยู่ตรงกลางมีเสียงเบสสนั่นก็จะมีเสียงซับวูเฟอร์มาช่วยเติมความมันให้กับท่านนะครับดังนั้นถ้าท่านต้องการที่จะก้าวขึ้นมาอีกระดับเนี่ยไอ้ลำโพงชุดแรกครับตัว Microlab M860 เนี่ยผมเท่าที่ผมฟังเสียงนะเพราะว่าผมคงไม่ได้ดูหนังแล้วก็มาบอกท่านว่าตกลงกับการดูหนังนี่มันยังไงแต่เท่าที่ลองฟังนะครับจากหนังที่ผมยกตัวอย่างไปของทั้งของ Netflix และของ Leo เนี่ย เสียงก็ผมว่ามันก็แทบคือมันไม่ใช่เขาเรียกอะไรถ้าราคามัน ครึ่งครึ่งหนึ่งกับตัวของ X15 นะครับราคาอาจจะครึ่งครึ่งกับ X15 นะแต่คุณภาพเสียงและเสียงที่ได้มานะครับ ความคุ้มค่าเนี่ยผมว่า 5 ดาวเลยนะครับส่วนเสียงถ้าเทียบกันเนี่ยมันไม่ใช่เป็นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลนนะครับมันเป็นรุ่นน้องเลยนะครับเป็นรุ่นน้องของ X15 ได้เลยนะครับนะครับดังนั้นถ้าท่าน ต้องการที่จะ สอยลำโพง 5.1 มาเป็นชุดแรกในการเล่นโฮมเธียเตอร์เนี่ย M860 เนี่ยเท่าที่ผมลองฟังเนี่ยไม่ผิดหวังครับ Microlab ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับแล้วก็ผมก็ จำหน่ายอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าท่าน ต้องการที่จะสั่งซื้ออะไรเนี่ยก็ดูราคาแล้วก็กดติดต่อกันมาได้นะครับจาก Line แอดที่ให้ไว้นะครับ Line แอดของผมก็ @pekbiz เดี๋ยวทิ้งไว้ให้ในส่วนของรายละเอียดของโพสต์นะครับแล้วก็อาจจะมี bundle กันเป็นระยะระยะนะครับก็แล้วก็แน่นอนครับการที่ท่านซื้อไปแล้วการจะติดตั้งการจะอะไรมีปัญหาอะไรเนี่ยผมแนะนำท่านได้เมื่อกี้ผมต่อผมเจอปัญหาหลายเรื่องเหมือนกันนะครับถ้าลูกค้า ซื้อไปแล้วมีปัญหาถามมาก็จะบอกให้นะครับว่ามันเป็นอย่างไรเป็นอย่างไรครับและก็นี่ก็คือคลิปความรู้จากผมนะครับ pekนครนะครับในการแนะนำให้กับท่านสำหรับการที่มีลำโพงสักชุดหนึ่งมาให้ท่านได้ลองนะครับถ้าท่าน ขยันศึกษาลองผิดลองถูกอะไรได้ด้วยตัวเองเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ยากเกินไปนะครับแต่ถ้ายังมือใหม่จริงๆก็ ให้คำแนะนำกันได้นะครับเมื่อเราเป็นลูกค้ากันนะครับก็วันนี้คิดว่ายาวแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมมาจนถึงช่วงเวลานี้นะครับแล้วเรามาพบกับคลิปรีวิวสินค้าชิ้นถัดไปนะครับที่ผมก็จะมาในสไตล์ของผมนั่นแหละครับและผมจะพยายามหาสินค้าที่คุ้มค่าราคาประหยัดและก็ให้เราคนทั่วๆไปนะครับไม่ต้องลงทุนกันมากมายไม่ต้องทำห้องไม่ต้องอะไรกันแต่สามารถก้าวข้ามไปยังเรื่องของเครื่องเสียงเรื่องของโฮมเธียเตอร์เรื่องการดูหนังระบบเสียงรอบทิศทางได้แล้วก็อาจจะข้ามไปยังระบบ Atmos ได้เสียด้วยซ้ำนะครับก็ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้นะครับวันนี้ลากันจริงๆแล้วนะครับเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ